ทำการตลาดออนไลน์ต้องใช้งบเท่าไหร่ มีคนถามมาเยอะเลยนะครับ ผมทำตลาดออนไลน์ร่วม สิบ ปีนะครับ การใช้งบประมาณก็แตกต่างกันออกไป คลิปเนี้ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งบในการยิง ad เป็นหลัก ยิง ad Facebook เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราใช้งบไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าการทำงานของ Facebook เขาก็ค่อนข้างเปิดกว้าง ไม่ค่อยได้จำกัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าปัจจุบัน สามสี่ ปีหลังมาเนี่ยการใช้งบ Facebook ค่อนข้างใช้สูงขึ้นตามการจำกัดการเข้าถึงหรือการมองเห็นหรือการนำส่งอัลกอริทึมที่เรารู้จักกันเนี่ย แต่ว่าประเด็นที่ผมจะคุยให้ฟังเนี่ยผมว่าการใช้งบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องใช้เท่าไหร่หรือใช้มากหรือน้อย ประเด็นมันอยู่ที่ว่าใช้แล้วเนี่ยมันมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น เราใช้วันละ หนึ่งพัน บาท แต่เราปิดการขายไม่ได้เลย ไม่มีลูกค้าทักเข้ามาหาเราเลยเนี่ย อันนี้ก็แสดงว่าใช้เยอะแต่ไม่มีประสิทธิภาพ แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเราใช้วันละร้อยแต่เราปิดลูกค้าได้วันละ หนึ่งถึงสอง คน เห็นไหมครับว่าอันนี้ก็ใช้น้อยแต่มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ผมในการยิง ad แล้วก็ทำแฟรนไชส์มาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยผมมองว่าโอเคงบประมาณมันสำคัญแหละ ถ้ามีมากก็ดีกว่ามีน้อย แต่ที่มันสำคัญกว่าการใช้งบมากหรือน้อยคือประสิทธิภาพมากกว่านะครับว่าประสิทธิภาพว่างบประมาณที่เราใช้ไปได้ลูกค้าไหมปิดการขายได้ไหมมันมีประสิทธิภาพไหมอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญกว่าครับ